สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเข้าพามาชมนะครับ ตู้ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วมาพร้อมดอกนะครับ นะครับ เป็นตู้ของช่างเสกนะครับช่างเสกศรีสะเกษนะครับ เข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับ มาพร้อมดอกโปรพัดโค้งหล่อนะครับไว้4นะครับ เดิมๆนะครับ สภาพสวยนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ สภาพตู้ก็มือหนึ่งนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับใช้งานน้อยมากนะครับ มาทั้งหมดอยู่ 2 ใบนะครับเนี่ย เป็นแม่อัดแท้นะครับ แม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มนะครับ แม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มขอบเหล็ก หูจก นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนนะครับ สเปคอนนะครับ สภาพประมาณ 95% นะครับ พร้อมตู้พร้อมดอกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเนี่ย ใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ สภาพโคตรสวยนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับ พร้อมดอกนะครับ อันนี้พร้อมดอกนะครับ พร้อมดอก 18 นิ้วนะครับ โปรพัทนะรุ่นนี้ นะครับ นี่ครับพร้อมดอก 18 นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ผมแกะดูนะครับ ผมแกะดูเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับ ดอกตัวนี้นะครับผมแกะดูเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับโค้งหล่อ นะครับ 18 นิ้วโค้งหล่อนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ มาทั้งหมดอยู่ 2 ใบนะครับ มาพร้อมดอกตู้ช่างเสกนะครับใบเล็กนะครับ ใบเล็กนะใบไม่ใหญ่เหมือนตู้ทั่วไปนะครับ ใบไม่ใหญ่เหมือนตู้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูก่อนนะครับพาบางท่านว่าเฮ้ย มันเล็กจริงเหรอประมาณนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้าง 54 นะครับ ปกติเทอร์โบจะสูงอยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 นะครับ อันนี้สูงอยู่ 61 นะครับ
มอไซค์ซื้อน้ำมันนะ ผมมอไซค์ซื้อน้ำมันนะ
สูงอยู่ 61 นะครับ ลึกอยู่ประมาณ 73 นะครับ ลึก 73 นะครับ อยู่ข้างในเลยไอ้ กุญแจ นะครับ 73 นะครับ ลึก 73 กว้าง 54 นะครับ สูง 61 นะครับ ใบเล็กนะครับ ใบไม่ใหญ่ กุญแจอยู่ทำไมนี่ คุ้มครับราคานี้นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ สามารถทักเข้ามาได้นะครับโดยรวมสวย สวยมากนะครับ ใครที่กำลังหาเรือเอาไปใช้งานนะครับคุ้มมากนะครับ18 นิ้วโครงหล่อนะครับ18 นิ้วโครงหล่อตู้ช่างเสก พร้อม18 นิ้วโครงหล่อตัว ใหญ่เลยนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ0837398945นะครับ0837398945อยู่ คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับมีทั้งหมดอยู่2ใบนะครับ มีทั้งหมดอยู่2ใบนะครับ2ใบนะครับ2ใบนะ2ใบนะครับ อันนี้นะครับผมขายในราคาอยู่ที่คู่ละ 8,500 บาทนะครับพร้อมดอกนะครับไม่แยกนะ ผมไม่แยกผมขายพร้อมดอกนะครับ 8,500 บาทคู่ละนะครับ คู่ละ 8,500 บาทนะครับ ผมไม่แยกนะครับ ผมไม่แยกนะครับขอขายราคานี้นะครับไม่แยกนะเพราะว่า พอมันมาพร้อมตู้นะครับผมไม่ได้แยกนะครับผมก็เลยเอาไปพร้อมดอกเลยนะครับคู่ละ 8,500 บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์เบอร์โทรติดต่อ083นะครับ7398945นะครับ0837398945นะครับนี่ครับบ้านฟ้า อันนี้บ้านเขียว
คนขับเดี๋ยวพ่อวางไว้ไหน
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้นเหรอตรง โบกรถ ที่ดูตรงกระบอกรถหน่อย นะครับเนี่ยบ้านฟ้ากับบ้านเขียวนะครับทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้คู่ละ 8,500 บาทมีไหม นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมาก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ร้านนะครับเดี๋ยวมานะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับพี่ทางเขาเฮือนพุ่น นะครับ ได้ความนุ่มนะครับไม่แข็งนะตู้เขานะครับได้สไตล์นุ่มนะครับลูกใหญ่นะครับ ไปดิไปรับดิ ไปเด้อ ไปรับเนี่ย นะครับชัดนะครับ นะครับดังแรงนะครับนะครับ เปิดแค่2ใบนะ ได้ลูกใหญ่มากนะครับใบเล็กนะครับ ใบกระทัดรัดนะครับแต่เสียงไม่กระทัดรัดนะ เสียงดีมากนะครับ มีท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตู้ช่างเสกนะครับพร้อมดอกนะครับ18นิ้วโค้งหล่อนะครับพร้อมใช้งานไว้4ดอกเดิมๆนะครับคู่ละ 8,500 บาทนะครับมีอยู่2ใบนะครับสูงนะครับ60สูง60นะครับลึก73นะครับกว้าง54นะครับใบเล็กนะครับใบเล็กกว่า Infinity อีกนะครับอันนี้สูง80นะครับขออนุญาตชี้นะครับอันนี้สูง80อันนี้สูง70นะครับอันนี้สูง60นะครับเทอร์โบเหมือนกันนะครับแต่คนละขนาดคนละองศานะครับโครงละพื้นที่นะครับทักเข้ามาได้นะครับคู่ละ 8,500 บาทดอกเดิมๆนะครับสภาพโคตรสวยนะครับ ตู้สภาพ 95% สวยงามมากนะครับ 083-739-8945 นะครับพิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ